ทำเอาโตโน่ ภาคินเอ่ยปากว่าปลื้มใจสุดๆ หลังมีโอกาสได้จัดมีตแอนด์กรี๊ดเล็กๆ และฉลองวันเกิดย้อนหลังกับแฟนคลับค่ะ โดยโตโน่นะคะได้เล่าว่าตนไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ วันที่แฟนคลับหลากหลายกลุ่ม หลากหลายช่วงอายุมารวมตัวกันในงาน และอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ประทับใจนะคะก็คือแฟนคลับสร้าง Open Chat ให้ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้โตนั้นได้พูดคุยกับแฟนคลับได้ใกล้ชิดมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยค่ะ
ใช่เคสไหนใหญ่มากก็โทรไปยืมพี่จิตร มันอบอุ่นครับมันเหมือนกับ มันมีช่วงเวลาที่เราได้เจอกับแฟนๆที่เขารักเราจนตอนนี้เราได้มีแฟนๆบางคนก็ คุณพ่อคุณแม่บางท่านมาเป็นแฟนคลับเพราะว่ายน้ำ น้องๆมหาลัยเป็นแฟนคลับเพราะสตาร์ทมอไซค์อย่างเงี้ยฮะมันกลายเป็นแบบเราทำให้ อย่างวันนั้นที่มาเนี่ย6 ขวบฮะอายุน้อยสุดที่มามีตแอนด์กรี๊ด เรารู้สึกแบบไม่เคยคิดอะฮะไม่เคยคิดว่า คนธรรมดาอย่างเรามันจะมีวันนี้ที่ เราได้มีคนรักเราแล้วเราก็รักเขาแล้วเรายิ่งดีใจเวลาเห็นเขามารวมกันแล้วเขารักกันแฟนๆทำ Open Chat ให้ ครับมี Open Chat เป็นของตัวเอง ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบ คิดถึงเขาเมื่อไหร่เราก็บอกทางแอดมินบอกทางผู้จัดการว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยตั้งใจว่า มีน้องคนหนึ่งเขาซื้อหนังสือเจ้าชายน้อยมาให้ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะอ่านหนังสือเจ้าชายน้อย ให้ ฟังก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าผมมีเวลา
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ